โอ้ <coughs> ไปไปมามา ฟุตบอลโลกเที่ยวนี้โอ้สีสันเกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับ ใครจะไปนึก นะครับว่า ทีมชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งจะช็อกโลก พลิก เอาชนะทีมชาติ เยอรมนี แชมป์โลก4สมัยมาได้ในนัดแรกนะครับ จะมา พลาดท่าให้กับทีมหมูน้อยคอสตาริกา ที่นัดแรก ไปเจ๊ง เละเทะให้กับทีมชาติสเปนถึง7-0เนี่ย สีสันฟุตบอลโลก โดยแท้เลยนะครับ ก็ต้องเป็นความทรงจำไปอีกนานเท่านานนะครับ เหตุการณ์แบบนี้ ฟุตบอลโลกเมื่อคืนนี้นะครับ คู่ใหญ่ คู่ชิงชนะเลิศ จะเรียกว่า เป็นคู่ชิงชนะเลิศในรอบแบ่งกลุ่มก็ว่าได้นะครับทีมชาติสเปน ลงสนามพบกับทีมชาติเยอรมนีนะครับฟอร์มสเปนนัดแรกแจ่มเหลือเกินอัดหมูน้อยคอสตาริกามาได้7-0นะครับ ในขณะที่ทีมชาติเยอรมนีก็ <laughs> ทำให้แฟนๆอินซีเหล็กเยอรมันผิดหวังไปตามๆกันนะครับพลาดท่าแพ้ญี่ปุ่นไปในนัดแรกนะครับ แต่นะครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีก็อย่างว่าแหละฟุตบอลมัน ไม่ใช่คณิตศาสตร์ <laughs> อะไรมันก็เป็นไปได้ <laughs> แล้วก็นะเมื่อคืนนี้เราก็เห็นแล้วนะว่า สุดท้ายทีมชาติเยอรมันก็สามารถต่อลมหายใจในทัวร์นาเมนต์นี้ให้กับตัวเองได้ อีกครั้งนะครับเมื่อสามารถเบียด เอาเสมอตีเสมอ ทีมชาติสเปนได้ไปได้อย่าง ก็สนุกแหละนะเมื่อคืนนี้ก็สนุกแหละนะก็สมศักดิ์ศรีแหละนะครับถือว่าเล่นกัน แทบไม่ เพียงแต่ประตูมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าในเกมนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับแบ่งแต้มไป นั่นหมายความว่า กลุ่มนี้ยังไม่มีใครตกรอบโดยเด็ดขาด ยังไม่ได้มีใครเข้ารอบอย่างแน่นอนแล้วยังไม่มี ไปชี้ชะตาในนัดที่3นะครับ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ พลิกโผไม่แพ้กันนะครับ <laughs> ทีมชาติเบลเยียม โอ้โหใครจะไปคิดนะครับ ที่นัดแรก สามารถเบียดชนะแคนาดาไปได้ถ้านัดนี้ สามารถชนะทีมโมร็อกโกซึ่งก็ไม่ใช่ทีม นะมันชื่อชั้นมัน สู้กันไม่ได้อยู่แล้วว่ากันอย่างนั้นดีกว่านะครับ <laughs> ที่ไหนได้ พลาดท่าให้กับโมร็อกโกไป2-0เป็นสกอร์ที่ช็อกไปเหมือนกันนักปีศาจแดงแห่งยุโรปนะครับ ก็ <laughs> นะ ในขณะที่แคนาดาก็แพ้เป็นนัดที่2นะครับเมื่อคืนก็น่าเสียดายอุตส่าห์ออกนำโครเอเชียไปได้ตั้งแต่ไกลโหเลยตั้งแต่นาทีที่2ที่3นะครับ แต่ก็โครเอเชียก็สามารถ บดเอาชนะไปได้ถึง4-1แคนาดาก็ต้องตามเจ้าภาพกาตาร์ ตกรอบแบ่งกลุ่มไปอย่างน่าเสียดายนะครับเอาล่ะบอลมันยังไม่จบอย่างไม่เป็นทางการนะครับยังมีนัดที่3ให้เตะนะครับ ส่วนคืนนี้ ไฮไลท์ก็ต้องบอกว่า ทุกคนก็ต้องมองไปที่ คู่ใหญ่ โปรตุเกส จะพบกับทีมชาติอุรุกวัยนะครับ นักฟุตบอลชื่อดังทั้งสองทีมคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ลุยส์ ซัวเรสและดาร์วินนูนเยสนะครับคู่นี้เตะเป็นคู่สุดท้ายของนัดที่2ในรอบแบ่งกลุ่มนี้นะครับ ก็มาดูกัน ออกได้ทุกหน้ามวยบอลคู่นี้นะครับ <laughs> อีกคู่หนึ่ง ทีมชาติบราซิลนะครับเต็งหนึ่งนะวันนี้ยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่นะครับ จะ การันตีการเข้ารอบให้กับตัวเองได้หรือเปล่าว่าคืนนี้จะเปิดสนามพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ ดูชื่อชั้นแล้ว นะครับก็ น้ำหนักเทอยู่ฝั่งบราซิลแหละนะครับ <laughs> แต่ว่าฟุตบอลมันไม่ใช่คณิตศาสตร์อย่างที่เรียนมันอะไรก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีรายการช็อกโลกกันอีกหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่กลุ่มหนึ่ง อีก2คู่นะครับ ในกลุ่ม G กลุ่ม H เนี่ย เซอร์เบียแคเมรูน สูสีมาก ทีมหนึ่งก็ ถือว่าเป็น ทีมแห่งสีสันหมอผีแคเมรูนนะครับพบกับทีมเซอร์เบีย ชื่ออาจจะดูไม่คุ้นหู ในเวทีฟุตบอลโลกแต่มาตรฐานยุโรปถือว่า สูงแล้วก็ ประมาทไม่ได้นะครับ และตัวแทน เอเชียอีกทีมหนึ่งของเรานะครับทีมชาติเกาหลีใต้จะ เปิดสนามพบกับ ทีมแกร่งจากแอฟริกานะครับกาหน้า นี่ก็ประมาทไม่ได้ นัดแรกเกาหลีใต้ก็เล่นดีเพียงแต่นะครับไม่สามารถ มีสกอร์ได้นะครับก็ได้มาแต้มหนึ่งนะครับนัดนี้ก็คิดว่า ถ้าต้องการการันตีการเข้ารอบ เสมอไม่พอนะครับต้อง พยายามไปให้ถึง3แต้มนะครับทุกทีมตอนนี้3แต้ม มันสำคัญมากๆเพราะว่าพลาดพลั้งมา นัดสุดท้าย อาจจะไม่ทันการแล้วนะครับก็คืนนี้ ยังมีฟุตบอลให้ดูอีกยาวๆ มาราธอนอีก4คู่นะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมี รายการ พลิกล็อกช็อกโลกกันอีกหรือเปล่า ในค่ำคืนวันนี้นะครับยินดีที่ได้พบกันนะครับผมวันนี้ มีสุขทุกคนสวัสดีครับ